ครับสวัสดีครับนักเรียนนะครับวันนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนในรายวิชานะครับคณิตศาสตร์เครื่องมือกลนะครับซึ่งวันนี้เราจะเรียนในบทที่2นะครับ ในเรื่องของ ตรีโกณมิตินะครับเป็นการหานะครับของสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนกันนะครับ ครับนะครับวันนี้นะครับก็มานะครับหนังสือเล่มนี้นะครับคณิตศาสตร์เครื่องมือกลนะครับ ก็เปิดหนังสือนะครับตามครูมานะครับตอนนี้นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนในหน่วยที่2กันนะครับก็คือ ตรีโกณมิตินะครับตรีโกณมิติเนี้ยนะครับก็จะมี เนื้อหาที่เราต้องเรียนรู้กันนะครับ4ตัวด้วยกันนะครับก็คือฟังก์ชันตรีโกณมิติ การวัดมุมนะครับกฎของไซน์กฎของโคไซน์นะครับมี4ตัวนะครับในหน่วยนี้นะครับ มาดูตัวแรกนะครับก็คือฟังก์ชันของตรีโกณมิตินะครับการหาค่าฟังก์ชันตรีโกณมิติเบื้องต้นนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด6ฟังก์ชัน นะครับมีอะไรบ้างนะครับก็มาดูนะครับตัวแรกก็คือไซน์ครับ ตัวที่2คือ cos ตัวที่3คือ tan นะครับ ตัวที่4คือ cosec นะครับตัวที่5คือ sec ตัวที่6คือ cot นะครับมีอยู่6ฟังก์ชัน ซึ่ง6ฟังก์ชันนี้นะครับ ไซน์นะครับ ก็จะเป็น คู่กับ cosec นะครับ คู่กันนะครับหมายถึงว่ามันสัมพันธ์กันนะครับแต่สัมพันธ์ในทางที่ตรงกันข้ามกันนะครับเป็นตัวกลับกันของสวนกลับของไซน์กับ cosec นะครับ cos นะครับ cos ก็จะ สวนกันกับ sec นะครับและก็ tan นะครับ tan จะคู่กันกับ cos นะครับเป็นตัวกลับกันกลับกันยังไงนะครับทีนี้มาดูนะครับกลับกันแบบไหน นะครับ มาดูอัตราส่วนฟังก์ชันของตรีโกณมิติก็จะมีดังนี้นะฮะ มีดังนี้ นะครับตัวแรกคือไซน์นะครับไซน์ซีตา นะครับไซน์ซีตานะครับ ไซน์ซีตาเนี่ยหมายความว่านะครับ ตรงข้ามมุมซีตา นะครับตรงข้ามมุมซีตาส่วนด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ ส่วนด้วยด้านตรงข้ามมุมฉาก ด้านตรงข้ามมุมซีตาอยู่ตรงไหนนะครับนี่คือ มุมซีตานะครับนี่คือมุมซีตาเห็นไหมครับสัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้รอยผ่าตรงกลางนะครับสัญลักษณ์แบบนี้ตรงข้ามของมุมซีตาก็คือ A นะครับเป็น A นะครับแล้วก็ด้านตรงข้ามมุมฉากนี่คือมุมฉากนะครับตรงข้ามมุมฉากก็คือ C นะฮะนี่คือ C นะครับ นี่คือความหมายของมันนะครับส่วน cos นะครับ cos ก็คือ ด้านประชิดมุมซีตา ด้านประชิดมุมซีตาก็คือ B ครับประชิดมุมนี่คือมุมซีตานะฮะ นี่คือมุมซีตาด้านประชิดมุมก็คือ B และก็ ส่วนด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ C ครับตรงข้ามมุมฉากเห็นไหมครับตรงข้ามมุมฉากคือ C นะครับ ทีนี้มาดูแทนซีตาบ้างแทนซีตานะครับก็คือด้านตรงข้ามมุมซีตาก็คือ A นะครับส่วนด้วยด้านประชิดมุมซีตาก็คือ B นะครับโคเซกนะครับก็คือด้านตรงข้ามมุมฉาก โคเซกนะครับตรงข้ามมุมฉาก ตรงข้ามมุมฉากก็คือ C นะครับแล้วก็ด้านตรงข้ามมุมซีตาก็คือ A นะครับส่วนเซกนะครับเซกก็คือด้านตรงข้ามมุมฉาก นะครับส่วนด้วยด้านประชิดมุมซีตา นะครับก็คือ B นะครับและสุดท้ายนะครับสุดท้ายก็คือคอสนะครับคอสก็จะเป็น ด้านประชิดมุมซีตา ก็คือ B และก็ด้านตรงข้ามมุมซีตาก็คือ A นะครับตัวนี้นี่คือ ที่เรา มี 6 ฟังก์ชันของตรีโกณมิติที่เราต้องหาออกมานะครับ ทั้ง 6 ฟังก์ชันนี้นะ เราก็จะเอามานะครับให้เราจำได้ง่ายขึ้นนะครับก็จะเป็น ไซน์ก็เป็นข้ามฉาก คอสก็เป็นชิดฉาก แทนก็เป็นข้ามชิด นะครับโคเซกก็เป็นข้ามฉาก เซกก็เป็นข้ามชิด นะครับและก็สุดท้ายนะครับ คอสนะครับก็เป็นชิดข้าม สังเกตนะครับสังเกตนะครับ มีชิด นะครับมีชิด นะครับชิดนะครับข้าม ข้ามนะครับ อันนี้ก็ชิด เห็นไหมครับมีชิด ข้าม ฉากนะครับ ข้าม นะครับข้ามฉากเห็นไหมครับพวกนี้นะครับจะเป็นตัวที่ทำให้เรา จำได้ง่ายขึ้นนะครับข้ามฉาก ชิดฉากข้ามชิดฉากข้ามฉากชิด ชิดข้าม นะครับเห็นไหมครับก็จะทำให้เราจำได้ง่ายขึ้นนะครับทีนี้นะครับ เราก็มาดูต่อนะครับดูต่อนะครับมาดู ตัวอย่างนี้กันนะตัวอย่างนี้กันนะครับ มาดูตัวอย่างนี้กันนะครูจะขยายให้เห็นนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับจากตัวอย่างที่2.1นะครับ จากรูปที่ 2.2 นะฮะรูปนี้นะครับสามเหลี่ยมมุมฉากจงหาอัตราส่วนที่ตรีโกณมิติทั้ง 6 ฟังก์ชันของมุมซีตานะครับของมุมซีตาก็คือมุมนี้ นะครับเราก็วิธีทำนะครับวิธีทำ นะครับก็หาอัตราส่วนทั้ง 6 ฟังก์ชัน ของซีตานะครับก็จะเป็นไซน์ เป็น cos เป็น tan เป็น cot เป็น sec เป็น cosec นะครับก็ตัวแรกนะครับมาหาตัวแรกก่อนนะครับ ไซน์ซีตานะครับไซน์ซีตาก็ บอกว่าเป็น ด้านตรงข้ามมุมซีตาด้านตรงข้ามมุมซีตานะครับนี่คือมุมซีตาตรงข้ามมุมซีตา ก็คือ15นะครับ15และก็ส่วนด้วยนะครับด้านตรงข้ามมุมฉาก ด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับนี่คือมุมฉาก นะครับฉากนะครับมุมฉาก นะ ด้านฉากนะครับตรงนี้ นะครับ มุมฉากอยู่นี่นะฮะตรงนี้ก็คือมุมฉาก มุมฉากนะครับมุมฉาก อย่าดูตัวหนังสือครูอย่างเดียวนะครับฟังครูพูดด้วยนะครับตรงข้ามมุมฉากก็คือ25ก็ใส่เข้าไปนะครับ25แทนค่าเข้าไป ทีนี้นะฮะ คำตอบที่ได้ออกมานะครับ3ส่วน5นี้ได้มาจากไหนนะครับ ก็คือทำให้ นะครับ เลข อัตราส่วนนะครับให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำนะครับอัตราส่วนอย่างต่ำหามาได้ยังไงนะครับครูยกมานะครับ15ส่วนด้วย25นะครับก็คือหาตัวเลขนะครับที่จะมาหารแล้วมันลงตัวทั้งด้าน บน และด้านล่างนะครับตรงนี้ก็เอา5มาหารทั้งบนและล่างหรือทั้งเศษและส่วนนะครับ5 3 15นะครับ5 5 25นะครับก็จะได้คำตอบออกมาเป็น3ส่วน5นะครับพอมาดูถัดไปนะครับก็คือ cos นะครับ cos นี่ก็คือด้านประชิดมุมซีตานะครับ cos ก็คือด้านประชิดมุมซีตา ด้านประชิดมุมซีตาก็คือ20นะฮะ และก็ส่วนด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากตรงข้ามมุมฉากคือ25นะฮะ25เราก็ แทนค่าเข้าไปนะครับ แล้วก็ หาเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำลงมานะครับ ตัดทอนลงมาก็จะเหลือ4ส่วน5นะครับ มาดูแทนต่อครับ แทนนะครับ แทนเขาบอกว่า ด้านตรงข้ามมุมซีต้า ด้านตรงข้ามมุมซีต้านะครับ ข้อที่แทนนะครับ ตรงข้ามมุมซีต้าคือ 15นะครับ ส่วนด้วยนะครับ ด้านตรงประชิดมุมฉากนะครับ ประชิดมุมซีต้านะครับ 20นะฮะประชิดมุมซีต้า นะครับ 20 นะครับ ก็จะได้ ค่าออกมานะครับ ทีนี้นะครับก็มาดูต่อที่ นะครับที่ cos บ้างนะครับ cos บ้าง นะครับ ดูต่อที่ cos บ้าง cos นะครับ cos ก็คือ ชิดข้ามนะครับ ชิดข้ามก็คือด้าน cos นะครับ ตอนนี้เราหาที่ cos นะครับ หาที่ cos เป็นสีนี้แล้วกันนะครับ cos เนี่ยบอกว่าเป็นด้านประชิดมุมนะประชิดมุมซีต้าก็คือ 20 ครับ ประชิดมุมซีต้าคือ 20 แล้วก็ ส่วนด้วยนะครับ ด้านตรงข้ามมุมซีต้า ตรงข้ามมุมซีต้าคือ 15 นะครับ ก็จะได้คำตอบออกมานะครับ ต่อมานะครับก็เป็น ตัว sec ว่างนะครับ sec ซีต้านะครับ sec ซีต้าเนี้ย หามาจากนะครับ ด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ ตรงข้ามมุมฉากมุมฉากตรงนี้ตรงข้ามก็คือ 25 นะครับ ส่วนด้วยนะครับ ด้านประชิดมุมซีต้านะครับ ประชิดมุมซีต้าก็คือ 20 ครับ20 นะครับ ก็หาอัตราส่วนออกมานะครับ ถัดมานะครับก็คือ cosec นะครับ cosec สีม่วงแล้วกันนะครับ cosec ก็คือด้านตรงข้ามมุมฉาก ตรงข้ามมุมฉากก็ 25 นะครับ ส่วนด้วยนะครับด้าน ตรงข้ามมุมซีต้านะครับก็คือ 15 ครับ นะครับ แล้วก็ อัตราส่วนอย่างต่ำออกมานะครับ ก็จะได้คำตอบออกมานะครับ มาดูนะครับตัวอย่างที่ 2.2 บ้างนะครับ จากรูปสามเหลี่ยม ABC นะครับ รูปสามเหลี่ยม ABC นะครับ ABC นะครับ เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ AB เห็นไหมครับ สามเหลี่ยมมุมฉาก AB AB เนี่ย AB นะครับ ยาว 5 เซนติเมตร ส่วน BC นะครับ ยาว 12 เซนติเมตรนะครับ จงหาอัตราส่วน ของตรีโกณมิติของมุม A ทั้ง 6 ฟังก์ชัน เขาบอกให้หา นะครับของมุม A นะครับ ตรงนี้นะ คือจุดสำคัญเลยนะครับ หา A นะครับ ทั้ง 6 ฟังก์ชันนะครับ ทีเนี้ยเริ่มต้นนะครับจาก ที่แรกก่อนเลยตอนนี้นะครับเราได้ AB มา เราได้ BC มาแต่เรายังขาดความยาวของ A และ C ไม่รู้เท่าไหร่นะครับทีนี้สูตรที่เราจะหานะครับสูตรที่เราจะหานะครับ ก็คือ สูตรนี้นะครับ ก็จะเป็น A C กำลังสองเท่ากับ AB กำลังสองบวกด้วย BC กำลังสอง นะครับ ทีนี้เรามาเขียนใหม่นะครับก็จะเป็น นะครับ AC นะครับจะเท่ากับนะครับ square root AB กำลังสองบวกกับ นะครับ BC กำลังสองนะเราก็มาแทนค่าเข้าไปนะครับ AB เท่าไหร่5เห็นไหมครับ AB คือ5นะครับแทนค่าเข้าไป นะครับแล้วก็ BC คือ12นะครับเราก็แทนค่าเข้าไป นะครับเลขยกกำลังนะครับไม่ใช่5กำลังสองก็คือเอา5คูณกับ2นะครับไม่ใช่นะครับ5 2เป็น10นะครับอันนี้ ผิดนะครับ5กำลังสองก็หมายความว่า5คูณกับ5นะครับก็ได้25ค่ามันต่างกันมากเลยนะครับข้อนี้คือที่ถูกนะครับต้องคิดอย่างนี้นะครับเมื่อเราได้ออกมาแล้วนะครับก็ แทนค่านะครับออกมานะครับ5กำลังสองก็ได้25 12กำลังสองก็ได้144นะครับแล้วก็บวกกันแล้วก็กดเครื่องคิดเลข square root ออกมานะครับก็จะได้13เซนติเมตรเห็นไหมตัวนี้ก็จะเป็น ค่าของ A และ C เราใส่เข้าไปเลยก็ได้นะฮะใส่เข้าไปเลยก็ได้เมื่อเราได้ค่าแล้ว เราจะได้ไม่งง นะครับตรงนี้จะเป็น13นะครับ นะครับ ทีนี้พอได้อย่างนี้แล้วนะครับพอได้อย่างนี้แล้ว พอได้ค่าออกมาครบทุกตัวเลยนะครับเราก็มาหาฟังก์ชันตรีโกณนะครับ ของมุม A นะครับของมุม A นะของมุม A ก็จะเป็น sin A นะครับ sin A นะครับ sin A sin เขาบอกว่า นะครับ sin ของอะไรล่ะ sin ของ A นะครับตัวอย่างข้อที่1เป็น sin ของ ซีตาถูกไหมครับทีนี้ก็เป็นของ sin A ถ้าเป็นของ sin A ก็จะเป็นด้านตรงข้ามนะครับ ถ้าเป็น sin A นะครับก็จะเท่ากับ ด้านตรงข้ามมุม A ครับ ตรงข้าม A นะตรงข้าม A นะครับส่วนด้วยนะครับ ด้าน ตรงข้ามมุมฉากนะครับ ตรงข้าม มุมฉากนะครับด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับมาดูทีนี้ด้านตรงข้ามมุม A มุม A นี้ตรงข้ามก็คือ12เห็นไหมครับตรงข้ามคือ12นะฮะตรงข้ามคือ12นะครับ ตรงข้ามคือ12นะครับ และก็ด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับคือ13นี่เห็นไหม B ตรงข้ามนี่คือฉากนะครับตรงข้ามมุมฉากคือ13เราก็แทนค่าลงไป นะครับ ข้อ2นะครับเป็น cos A cos A มันก็จะเป็นนะครับ cos A ก็จะกลายเป็น ด้านประชิดมุม A นะครับด้านประชิดมุม A cos A ประชิดมุม A นี่คือมุม A นะครับนี่คือมุม A นะครับนี่คือมุม A ประชิดมุม A ก็คือ5นะครับก็เป็น5นะครับส่วนด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ13ได้ค่าออกมานะครับต่อมานะครับก็คือแทนนะครับแทน A นะครับแทนของมุม A ก็บอกว่าเป็นด้านตรงข้ามมุม A ตรงข้ามมุม A คือ12ถูกไหมครับนี่นะอันนี้ผมลบแล้วกันนะ แทน A ตรงข้ามมุม A คือ12ครับตรงข้ามมุม A คือ12นี่คือมุม A นะครับมุม A ก็คือ12ส่วนด้วยด้านประชิดมุม A ด้านประชิดมุม A เห็นไหมครับก็คือ5นะครับคือ5ใส่เข้าไปนะครับ ต่อไปก็คือ cos นะครับ cos ก็คือด้าน ประชิด มุมของ cos ประชิดมุมของ cos คือ5นะครับส่วนด้วยด้านตรงข้ามมุม A ก็คือ12นะครับ sec นะครับ sec A นะครับ sec A ก็คือ ด้านตรงข้ามมุม A นะครับ sec A นะครับ sec A นะครับไม่ใช่นะครับ sec A เป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก sec A เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากคือ13นะครับและก็ ส่วนด้วยด้านประชิดมุม A ก็คือ5นะครับสุดท้ายนะครับ cosec นะครับก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ13ที่เราได้มาเห็นไหมครับ13และก็ส่วนด้วย ด้านตรงข้ามมุม A ตรงข้ามมุม A คือ12นะครับก็จะได้คำตอบทั้งนะครับทีนี้มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับตัวอย่างที่ 2.3 นะครับ 2.3 นะครับ ขยายให้ดูนะครับอันนี้นะจากรูปที่ 2.4 เนี่ยนะฮะ จงหาเขาบอกว่านะครับจากโจทย์นะจงหา sin ของ z นะครับ cos ของ x tan ของ x ถ้าให้ x y z เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก สามเหลี่ยมมุมฉากนะครับสามเหลี่ยมมุมฉากก็หมายถึงว่ามีมุมใดมุมหนึ่งเป็นมุมฉากนะครับ sin x นะเท่ากับ4ส่วน5เขาให้มานะครับ sin x นี่โจทย์ให้มาแล้ว sin x 4ส่วน5และก็ x y นะ y z นะครับ y z ให้มา10นะครับเราก็แทนค่าเข้าไปนี่คือ y z นะครับนี่คือ y z นะครับคือ10นะทีนี้เราก็มาหาทีละตัวตีโจทย์ให้แตกขั้นแรกนะครับเราต้องมาหา อะไรบ้างมาดูกันนะครับตัวแรกที่เราต้องหาเลยนะครับเพื่อให้เราสามารถหาค่าทุกด้านได้ หาค่า sin z cos x และ tan x เราจะหาค่าทั้ง3ตัวนี้ได้นะครับ เราจำเป็นต้อง ได้ความยาวนะครับ ความยาวของเส้นทั้งหมดของสามเหลี่ยมก็คือตรงนี้และก็ตรงนี้นะครับก็คือ xz และก็ xy นะครับทีนี้เราก็มาหาของ xz ก่อนนะครับหาค่า xz ก่อนเริ่มต้นนะครับเราก็ใช้สูตรนะครับ sin x นะครับเท่ากับนะครับ10นะครับก็คือ yz นะครับ yz ส่วนด้วย xz ส่วนด้วย xz นะครับที่เราต้องการหาค่าก็คือตรงนี้ sin x เนี่ย เรามีค่าแล้วเราได้ค่าแล้วก็คือ4ส่วน5ถูกไหมครับ ส่วนตัว yz ก็คือ10 นะครับสิ่งที่เราต้องการหาก็คือ xz ตัวนี้ฮะต้องการหานะครับเราต้องการหา xz ตรงนี้ หาให้ได้นะครับว่าจะได้มาเท่าไหร่ทีนี้เราก็ แทนค่าของ sin x มาก็คือ4ส่วน5นะครับเราก็เอามา เขียนใหม่นะครับเขียนใหม่ ก็ย้ายข้างมาฝั่งนี้ นะครับจากคูณมาเป็นหารนะครับ จากคูณมาเป็นหารก็เป็นจำนวนเต็มนะครับเสร็จปุ๊บนะครับ4ก็ย้ายลงมาด้านล่างนะครับส่วน5ก็เอามาคูณกับ10นะครับก็จะ เป็น x z นะครับเท่ากับ10คูณ5ส่วนด้วย4นะครับค่าก็จะออกมานะครับเราได้ค่า xz ออกมาแล้วนะครับ เราได้ค่า xz มา xz ตรงนี้เป็น 12.5 xz ตรงนี้เป็น 12.5 ทีนี้เราก็เหลือค่า x และ y นะเหลือ x กับ y นะครับ เราก็มาหาค่า x y โดยนะครับทฤษฎีของพีทาโกรัสนะครับ ก็จะกลายเป็นนะครับ x y กำลังสองเท่ากับ x z กำลังสองลบด้วย y z กำลังสองนะครับมันก็จะกลายเป็นนะครับ x y จะเป็น square root x z กำลังสองลบด้วย y z กำลังสองนะครับ ก็แทนค่าออกมานะครับ ก็จะได้เป็น 7.5 นะครับ ทีนี้นะครับก็แทนค่าเข้าไปที่ x y เป็น 7.5 7.5 นะครับ ทีนี้เราได้ค่าทั้ง 3 ตัวแล้วเห็นไหมครับ ค่าทั้ง 3 ตัว มี 10 มี 7.5 มี 12.5 เราก็มาหาทีละตัวมี 1 2 และ 3 นะครับ ตัวแรกก็คือ sin z ครับเราก็มาท่องจำนะครับ อันเดิมนะครับ sin z นะครับ sin z ก็คือ sin z นะ sin z ก็คือด้านตรงข้ามมุมอะไรฮะ sin นะครูเขียนให้นะครับ sin z เท่ากับด้านตรงข้ามมุม z ตรงข้ามมุมนะครับ z ส่วนด้วยนะครับ ส่วนด้วยนะครับ ด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ ตรงข้ามมุมฉากเห็นไหมครับ เรามาไล่ดูนะครับ ตรงข้ามมุม z ตรงข้ามมุม z มุม z อยู่นี่นะครับ ตรงข้ามมุม z นะครูให้ตรงนี้ก่อนปี๊บวงตรงนี้ ตรงข้ามมุม z นี่คือมุม z ตรงข้ามมุม z ก็นี่ไงนะครับ ก็คืออะไรฮะ 7.5 นะ ตรงข้ามมุม z คือ 7.5 และก็นะครับ ส่วนด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ ตรงข้ามมุมฉาก มุมฉากนี่ก็ 12.5 นะครับ แล้วก็หาค่าออกมานะครับ ก็เป็น cos x บ้างนะครับ cos x cos x เขาบอกว่านะครับ cos x บอกว่าอะไรนะครับ cos x เป็นด้านประชิดมุม x ประชิดมุม x x อยู่ไหนนะครับ ประชิดมุม x ก็คือ 7.5 เห็นไหมครับ ประชิดมุม x 7.5 และก็ด้านตรงข้ามมุม x นะมุม x อยู่ไหน ตรงข้ามมุม x นะครับ อ๋อไม่ใช่นะด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ cos จะเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากก็จะเป็น 12.5 นะครับก็จะได้ค่าออกมานะครับถัดมานะครับ tan x นะครับ tan x เขาบอกว่านะครับ tan x ก็คือด้านตรงข้ามมุม นะครับด้านตรงข้ามมุม x ตรงข้ามมุม x ก็คือ 10 เห็นไหมครับตรงข้ามมุม x ก็คือ 10 ส่วนด้วยนะครับ ด้าน ประชิดมุม x ประชิดมุม x มุม x อยู่นี่ก็คือ 7.5 นะครับ ก็หาค่าออกมานะครับก็จะนะครับนักเรียนนะครับ มาดูตัวนี้นะครับครู อธิบายอีกอย่างหนึ่งให้ฟังนะครับ ทฤษฎีของพีทาโกรัสเนี่ยนะฮะก็คือการหาค่าของสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับสามเหลี่ยมมุมฉากก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ เสร็จปุ๊บมันก็จะมีนะครับ ด้าน A นะครับ เอาตัวนี้ดีกว่าอาจจะได้เข้าใจง่ายนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าก็จะมีนะครับ เป็น ด้าน A นะครับ ด้าน B และก็ด้าน C นะครับ มันก็จะมีสูตรที่หาค่านะครับ ของ เส้นพวกนี้อยู่นะครับของสามเหลี่ยม ตัวนี้อยู่นะครับ ก็สูตรที่1นะครับสูตรที่1ก็คือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง นะครับสูตรที่2นะครับก็คือ a กำลังสองจะเท่ากับ c กำลังสองลบ b กำลังสอง นะครับตัวที่3นะครับหาค่า b นะครับก็ b กำลังสองเท่ากับ c กำลังสองลบ a กำลังสอง เมื่อเราเอามาเขียนใหม่นะครับเขียนใหม่ไป นะครับทั้ง3ตัวนี้ก็จะได้เป็น นะครับ c เท่ากับ square root นะครับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองนะครับ ตัว a เนี่ยนะครับเราก็หาเอามาเขียนใหม่นะครับก็จะเป็น a เท่ากับ square root นะครับ c กำลังสองลบ b กำลังสองนะครับส่วนหาค่า b นะครับก็จะเป็น b square root นะครับ c กำลังสองลบด้วย a กำลังสองนะครับนี่คือการหาค่าสามเหลี่ยม นะครับการหา ค่าของสามเหลี่ยมตามทฤษฎีของพีทาโกรัสนะครับก็จะมี3สูตร นะครับให้นักศึกษาจำด้วยนะครับ ที่จริงแล้วมันก็มาจากสูตรเดียวนี้แหละนะครับมาจากสูตรนี้สูตรเดียวนี่เลยนะครับแล้วเราก็มาหาสลับข้างกันให้มัน หาค่าทุกตัวได้นะครับ
We are heroes tonight.